พอดคาสต์นี้คือประตูสู่ตำนาน ประตูที่จะพาคุณก้าวข้ามผ่านกาลเวลา เข้าไปสู่โลกแห่งมหากาพย์และศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ทุกเสียง ทุกแสง ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยเรื่องราวของเทพเจ้า และพลังแห่งจักรวาล จงเปิดหัวใจของคุณ แล้วก้าวสู่เส้นทางแห่งศรัทธา ไปพร้อมกันกับเรา ศรัทธา เทวบันดาล คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมเพียงแค่กลิ่นกำยาน ก็สามารถทำให้หัวใจเราเต้นแรง หรือขนลุกซู่ขึ้นมาได้ทันที บางครั้งมันเหมือนมีพลังบางอย่าง แฝงอยู่ในกลิ่นนั้น และหลายคนเชื่อว่า กลิ่นบางกลิ่นคือรหัสลับที่เทพเจ้ารับรู้สำหรับพระแม่กาลี เทพีแห่งการปกป้องและทำลายความชั่วร้าย มีเพียงกลิ่นบางชนิดเท่านั้น ที่จะปลุกพลังของพระองค์ ให้โอบล้อมและปกป้องผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง คืนนี้ผมจะพาคุณเดินผ่านม่านควันแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อค้นหาความลับของกลิ่นที่พระแม่กาลีโปรดปรานที่สุด ในคติฮินดู พระแม่กาลีทรงเป็นเทพีผู้ดุดันและเปี่ยมด้วยเมตตา หน้าที่ของพระองค์คือการทำลายสิ่งชั่วร้ายและปกปักรักษาผู้ศรัทธา และหนึ่งในสื่อที่เชื่อมโยงถึงพระองค์ได้คือกลิ่นกำยาน ตำราโบราณของพราหมณ์กล่าวว่า พระแม่กาลีโปรดกลิ่นที่มีความเข้ม ลึกและหนัก เช่น กุกกู เรซินไม้กฤษณา และสมุนไพรเครื่องเทศที่มีกลิ่นร้อนแรง กลิ่นเหล่านี้แทนพลังของไฟ ความกล้าหาญและการขจัดความมืดในหัวใจ ทุกครั้งที่กลิ่นเหล่านี้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็เหมือนการส่งสารไปยังพระองค์โดยตรง หากต้องการถวายกำยานแด่พระแม่กาลีอย่างถูกต้อง ตำราพราหมณ์แนะนำให้ใช้กลิ่นสมุนไพรที่หนักและควันหนา เพื่อแสดงถึงพลังในการเผาผลาญสิ่งชั่วร้าย และสร้างกรอบปกป้อง จุดกำยานในภาชนะทองเหลืองหรือตะเกียงดินเผา เริ่มตอนค่ำก่อนสวด โอม กาลีมาตา จากนั้นเวียนควันรอบองค์พระแม่กาลีสามรอบ ขณะเวียนควันให้ตั้งจิตให้มั่นคง และน้อมถวายพลังงานทั้งหมดแด่พระองค์ ทุกครั้งที่ควันกำยานลอยขึ้นสู่ฟ้า มันไม่ใช่เพียงกลิ่นหอมธรรมดา แต่มันคือสายธารแห่งศรัทธา ลองหลับตาและสัมผัสถึงพลังที่ไหลจากพระแม่กาลีเข้าสู่หัวใจ แล้วคุณจะเข้าใจว่า กลิ่นสามารถเปลี่ยนวิญญาณของคนเราได้จริงๆ เรื่องราวของศรัทธานี้ยังไม่สิ้นสุด ทุกตำนานยังมีอีกหลายบทที่รอการเปิดเผย หากหัวใจของคุณยังโหยหาพลังแห่งเทพเจ้า จงอยู่กับเรา เพราะในคลิปต่อไปอาจเป็นพรที่คุณรอคอยตลอดชีวิต